ในวันที่ใจเราเจ็บ ในวันที่ชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง ในวันที่ความหวังกลายเป็นความหนัก เรามักถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่ธรรมะไม่ตอบว่าเพราะอะไร ธรรมะพาเรามาเห็นว่าทุกข์คืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์มีอยู่ ทุกข์ควรรู้ อริยสัจข้อแรก ไม่ใช่เพื่อให้เราจมอยู่กับมัน แต่เพื่อให้เรากล้าหันหน้าไปมองมันอย่างแท้จริง ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบแก้ แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ เพราะเมื่อเราเข้าใจทุกข์ เราจะไม่กลัวมัน เราจะไม่ผลักไสมัน เราจะไม่หลงไปกับมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเห็นทุกข์ จึงเห็นทางออกจากทุกข์ เพราะการพ้นทุกข์ไม่ได้เริ่มจากการหนี แต่เริ่มจากการเห็นอย่างตรงไปตรงมา ลมหายใจเข้า เรารับรู้ความเจ็บ ลมหายใจออก เราไม่ตัดสินความเจ็บนั้น นี่คือการฝึกใจอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องแข็งแรงทันที ไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างในวันนี้ แค่กล้าจะอยู่กับสิ่งที่เป็น แค่กล้าจะฟังเสียงของใจ แค่กล้าจะยอมรับว่าเรากำลังทุกข์ และเมื่อเรายอมรับทุกข์ได้ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกข์มีเหตุ ทุกข์มีที่มา ทุกข์มีทางดับ และทุกข์มีทางออก นี่คืออริยสัจสี่ไม่ใช่คำสอนที่อยู่ในตำรา แต่คือแผนที่ของใจ ที่พาเราเดินจากความเจ็บไปสู่ความสงบอย่างแท้จริง ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่มาสอนให้เรารู้จักใจ รู้จักวาง รู้จักเมตตา รู้จักความจริงของชีวิต และเมื่อใจได้เรียนรู้จากทุกข์ ใจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะทุกข์หายไป แต่เพราะใจเข้าใจทุกข์และไม่กลัวมันอีกแล้ว